สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น ROV กัน ก็คือผมเล่นเป็นวีล่า คือมือใหม่มาก รู้จักโลกก็รู้แล้วว่ามือใหม่สุดๆ คือแบบว่าเราต้องติดเล่นก่อน เพราะว่าไม่รู้ทำไมเราถึงติดเล่น คือคนเราอะ <laughs> อย่าทำแบบนี้นะ คือกลัวโดนด่ามาก แต่ว่าอันนี้มากับเพื่อนก็เลยแบบทำได้ โคตรที่โคตรโหดโคตรอันตราย อ่ะ อย่างแรกเราต้องเริ่มเคลียร์คลิปก่อน มันน่าเบื่อนะ เอาดี เล่นเป็น main mage อะแต่ว่าเล่นแค่ได้แค่ mage อะ เอาละจ้า เฮ้ย อันนี้เคลียร์ยากนะ คือเพื่อนทำให้มันคลิปแตกแถวอะมันเคลียร์ยากรู้ปะ คือเราเจอมวยเฮ้ย ปลาหมึกไปช่วยเพื่อนก่อน ตายแน่ดูทรงละ ตรงนี้ตายยัง ตายได้ยัง ไม่รอด ได้ first blood อะค่ะทุกคน คือแบบไม่อยากเชื่อ ก็จะว่า ต่อไปเอ้ย ปลาหมึกนี้ได้ปะ ต้องได้แล้วปะ คือถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแหละ ไม่ได้ คือไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยว่ารอดได้ไงอะ คือ คุณครับ คุณเป็น เอ้ย เฮ้ย กลับมาซ้ำว่ะ เฮ้ย เห็นไหม คือคุณห้าวอะ ถ้าคุณกลับบ้านอะ คุณก็ได้กินข้าวแล้วไง แล้วเหนื่อยทำไมอะ เออ ดีเว้ย
ของเราถูกโจมตี
คือเหนื่อยเกินคุณนะ อ่ะ อันนี้ต้องไปเคลียร์คลิปกลาง เฮ้ย เดี๋ยว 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 ผมโดนดัก โอ้ แล้วทำอย่างนี้ ผมจะทำยังไง ผมจะใช้ชีวิตยังไง ผมเดินข้างในนะเนี่ย คุณพี่ โดนผมดักคืนบ้าง โดนแน่ เอาละ กูแค้น จังหวะเนี้ย กูแค้น กูแค้น กูแค้นจัด คือ อ่ะ แม่งไม่มาสักทีหนึ่ง ลงกับเพื่อนมันก็ได้ คือไวโอต้องโดนอ่ะ อ่ะ จังหวะเนี้ย ไม่ตาย คือไม่รู้จะเอาหัวไปไว้ไหนอ่ะ คือ เฮ้ย โดนสาดน้ำใส่หน้าน้องเน่ คุณพี่ เอาละ แยกย้ายค่ะ มันจบแล้ว ปลาหมึกเปิด เขาเรียกว่าอะไร ปลาหมึกเปิดน้ำแล้วทำอะไรได้ คุณดูจังหวะนี้นะครับ ผมนี่รีเฟกวัยรุ่นจัด คือแบบ <laughs> มันเดินเฉียดแค่นี้ เดี๋ยวคือแบบว่า ไม่อยากจะเชื่อ คนเราแบบสามารถที่จะตื่นตูมได้ขนาดนี้เลยเหรอ คือแพนิคจัด เฮ้ย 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 จังหวะนี้ ต้องช่วยเพื่อนแล้ววะ รอ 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 รอก่อน เอาคืนดิครับ เอาคืนดิครับ แต่ไม่ได้ อะไรวะ อุ้ย จังหวะเนี้ยคือต้องได้สักตัวเลยวะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เออ เกือบตาย เกือบไม่รอด คือใครเห็นก็ว่าไม่รอดอะ ดูทรงอะ อันนี้คืออะไร ทำอะไรต่อ เก็บเลือด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่กลับบ้านเลือกที่เก็บเลือด เออ หิวเลือดอะเนาะ
ถูกส่งออก
อันนี้คือ อย่าไปบอกใคร เอ๊ะ เหมือนจะเห็นใครแวบๆปะ ดูทรง อ่ะ ฟาเรนไง นี่ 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 พ่อมา เฮียพ่อมา เออ อ่ะ ได้อยู่ คือคุณน้าคือพี่ก็ใจเย็นกันหน่อยคือเต่าหนูอุตส่าห์ทำมาคือหนูจะยอมได้ไงอันนี้คือ เรามาอะไรคะ <laughs> เอาเลือด ไม่เอออ๋อไปช่วยเพื่อนเออยังดี <laughs> ยังดีที่ไม่เลือกที่จะแบบว่าเก็บเลือดไปเลยแล้วแบบ ไม่ทิ้งแบบทิ้งเพื่อนเลยอะแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเพราะว่า เล่นไม่ได้อะคุณนะมันแบบว่าอยู่หน้าป้อมเกินดังนั้นเราก็ ถอยดีกว่าค่ะ เฮ้ย เพื่อนเอ้ยอันนี้มวยมาเซลฟิตเอ้ยเซลฟิตปิดได้นั่นอะ ทำเล่นทำเล่น คืออะไรคืออะไรกูเนี่ยคืออะไรคือแบบว่าเออทุกขอโทษค่ะทุกคนคือพอดีแบบว่าเอาใหม่ ก็เคลียร์คีปกติไม่มีอะไรเลยอะไฟเมื่อกี้อะคืออ่ะจังหวะนี้ คือจังหวะเนี้ย ต้องชำระแค้นกับมวยแล้วปะ คือมันทำเราไว้เจ็บแสบมันทำทัดอิชชูเราไปเยอะ คือไม่ได้จังหวะเลยอะแม่งชิงเนี่ยยังไม่ทันโดนหน้าเลยยังไม่ทันเห็นหน้าเลยแม่งโดนอีกแล้ว ชิงเก่งชิป อ่ะ คือ มวยดั่งแน่คือดูทรงแล้วคือกลัวมากทัดอีจูจัดเดินไกลมากอะเพื่อไปช่วยเพื่อนเออมันดักจริงแต่โดนเซลฟี่เราเก็บไปละคือนี่เรามาช่วยเพื่อนดีกว่า จังหวะนี้คือยังไงคะเฮ้ยได้ไวโอนะทำเล่นเกือบไม่โดนเอ้า โดนผลักเข้าไปในปุ๊บโอ้โหดีนะผมนั้นรีเฟกวัยรุ่นอยู่แล้วคือแบบว่า กลับไปช่วยเพื่อนก่อนแต่ปลาหมึกเปิดน้ำแล้วมันไม่ค่อยเข้านะทำเป็นเล่นแต่จังหวะเนี้ยใครจะหิวเท่านี่ไม่มีแล้วคือหิวเกินรอดมาได้ไงรอดนะเก่งนะทำเป็นเล่น อาจ้ากลับบ้าน คือเติมเลือดละไปพร้อมลุยต่อ ก็คืออันนี้ไม่มีใครเคลียร์กลางเราก็ต้องไปเคลียร์นะคะเพราะมันเป็นเลนของเรานั่นเอง คือดีแล้วทุกคนอย่ามาเอากลางเลยคือ mage คนนี้ไม่มีเงินคือฟาร์มเงินไม่เก่งเฮ้ยแต่มันมีฟาเรนอยู่นะเอาดีคือแบบ อะไรยังไงคือผมยังไงผมจะทำยังไง คือทำอะไรไม่ได้ขี้ลังเลเกินอ่ะไม่รู้ว่าต้องเข้ายังไงไม่รู้จังหวะ อ่ะอันนี้มาเคลียร์เรียนต่อ คือพี่เขาจะเอากลางผมนะคะคือคนอย่างผมมันไม่ยอมอยู่แล้ว ทุกคนสงสัยว่าทำไมถึงใช้หัวใจบ่อยจังก็คือ เอาอะไรมากอะคนเล่นไม่เป็นคุณนะ อันนี้คือแอบแวะดูบาฟ้าเผื่อแบบ ป่าจะใจดีอะไรอย่างงี้ <laughs> เอาจ้ะคือโคตรห้าวอะเดินใส่ปลาหมึกอะคุณนะคือ อะห้าวปะถามหน่อยอันนี้คือเมดตัวจริง <laughs> assassin ไม่สู้ไม่ได้นะคืออย่างเงี้ยคือใครจะเล่นได้อะอันนี้คือดักแล้วไงตี ตีทำไมอ่ะฉันตีธรรมดาทำไมคือนี่มันมีไอ้นี่อยู่ฉลามมันอยู่ อาจ้าเปิดก่อนจังหวะนี้ใครเห็นก็ว่าอะเดี๋ยว ทำไมเราไม่ได้คุณนะคือ ผมทำทุกอย่างแต่ผมโดนลัดทำไมครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา move on อยู่แล้วโหตัวเดียวเพื่อน ให้ได้อยู่แล้ว คนกันเองทั้งนั้นเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะโอ้ยมันเปิดน้ำช้าเหมือนกันนะคือตอนแรกนึกว่าจะเปิดเร็วกว่านี้ อ่ะเก็บเลือด <laughs> คือผมเป็นแวมไพร์นะคะทุกคนผมชอบกินเลือด เฮ้ยจังหวะเนี้ยคือได้เลิศเลิศเลยแต่ว่า ฉันไม่ได้คิวสักคิวจ้ะ คือคุณนะอันเนี้ยคือน่าโกรธมากเลยนะคือทำไมเขาทิ้งผมอยู่ในป้อมคนเดียวแล้วดูดิดูเลือดดิแล้วคือ จำเลือดป้อมนั้นไว้นะแล้วเราจะกลับมาตีกันใหม่คือ <laughs> กูแค้นจัดอ่ะสุดท้ายกูก็ต้องเป็นคนตีสรุปแล้วกูเป็นอะไรคะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วคือ เป็นทาง support เป็นทั้ง off เป็นทุกอย่างอ่ะ นี่อีกป้อมหนึ่งคือเอ้ยอันนี้คุณต่ายมาช่วยตีแต่ว่าคุณต่ายจะตายหาแล้วอะ เอ้ยเอาวะ คือ ผมน่ะมันเป็น carry ยังไงล่ะ อันนี้คือกลับบ้านนะไปเติมเลือดดีกว่าอย่าเสี่ยงเลย ไปจ้า อุ้ยเดี๋ยวคือเสียงคอเวอร์ มา อุ้ยกลางเยอะนะทำเล่นทุกคนต้องรีบไปกลางแล้วมา อุ้ยจังหวะเนี้ยคุณคิดว่ามันจะตายปะใช่มันไม่ตายนั่นแหละคือคำตอบ คือไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจว่ามันไม่ตายได้ยังไงแต่ว่าเอางั้น ทำไงได้ก็มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ จังหวะนี้คือทุกคนจะไปเอามังกร แต่ผมเลือกที่จะตี2-3ที <laughs> แล้วก็ไม่ช่วยเฮ้ยไปช่วยไอ้นี่มูลาดคือเป็นไงนี่ ไปขู่เฉยๆเขาเห็นหน้าผมเขาก็กลัวแล้ว นี่ เอ้ยน้อง <laughs> แทนที่จะช่วยเพื่อนกูเลือกที่จะเคลียร์คลิปเลิศว่ะคือ เอาเป็น mage ก็ต้องหาตังค์เด้อคือตัดลงตัดเลือดก็ต้องตัดนะคืองงเหมือนกันว่าทำไมต้องตัดคือ ผมมันเป็น mage แบบไร้ทางสู้อะใครบอกว่าอะไรผมก็ออกตามคนนั้นอะ อุ้ยเพื่อนก็เล่นดีนะตอนเนี้ย ก็เล่นดีอะเพื่อนแบกอะก็ตายโคตรแบกอะ เฮ้ย เขาเริ่มตัวตรงนั้นเรามาตรงนี้ทำไมอ๋อแล้วมันสามสหายอยู่ละคือเป็นสามตัวที่แบบ ยืนด้วยกันแล้วใครต้องหวั่นอะเอาดีคือดูดิ เป็นพี่พี่กล้าเข้าเหรอครับคือผมโหดนะผม CC หนาจะตายคือแบบ อย่าโดนอะโดนเนี่ยคุณโดนตันทีเดียวคุณตายนะโอ้ยฟอร์เรนยังกลัวดูดิเรามาสามมันมาหนึ่งอะมันไม่กลัวได้ไงเอ้าพูดแค่นี้ เดินไม่กลัวฟอร์เรนเลยอ่ะคือเกมนำขนาดนี้อ่ะ คือมันเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันว่าเกมนำขนาดนี้ตอนมาอัดเนี่ย ว่ามายังไงจ๊ะ คือ อันเนี้ยปลาหมึกเปิดพลาดนะ คือผมว่าจากผมที่เป็นเมนปลาหมึกนะผมว่าปลาหมึกเนี่ยพลาดนิดนึงคือมันไม่โดนใครเฮ้ยคุณจับตาดูจังหวะนี้ดีๆเนี่ยเว้ยคือมันจะเป็น คุณเห็นอะไรไหมเอ๊ะฉลามมันมาจากไหนแล้ว กูโดนลัดอีกแล้ว กูโดนลัดรอบที่ร้าน แต่ไม่เป็นไรโถคุณกระต่ายอยากได้ผมก็ชื่นใจและคือแบบ แครี่อะเนาะให้ไปเถอะ <laughs> สัตว์เอ้ยขอโทษครับคุณกระต่ายมาจังหวะนี้ผมฟิกเข้าเลยฮะแล้วเลือกที่จะลัดคืนรออะไรอะ <laughs> ลัดมาลัดกลับดินรอเฮียเลยครับแล้วเราก็ชนะ โคตรเก่งอะ โคตรเก่งอะโคตรเก่ง